เราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ popular vote ที่กรุงเทพมหานครแบบนี้เราก็มียุทธศาสตร์รักษาเขตเดิม เพิ่มเติมเขตใหม่นะครับแล้วอย่าลืมว่าเขตที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยที่เรามาเป็นอันดับ2ซะส่วนใหญ่อีกจำนวนมากเนี่ยแพ้ไม่แค่ไม่ถึง 5% เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยเชียร์ขึ้นแน่นอนพรรคก้าวไกลต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตอย่างที่เป็นนโยบายพรรคเนี่ย ประชาธิปไตยจะต้องเต็มใบก่อนไม่ให้มีรัฐประหารในประเทศไทย นั่นก็คือการเอาประเทศไทยเข้าสู่ ICC สถาบันกรุงโรมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้อาชญากรรมเกี่ยวต่อมนุษยชาติเกิดขึ้นในประเทศแห่งนี้อีกนะครับก็เป็นนโยบายการทำรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากพี่น้องประชาชน New Voter จาก 55 ล้านคนนะครับอายุ 18 ถึง 21 เนี่ย 4 ล้านนะครับอายุ 18 ถึง 40 ก็คือคนรุ่นผมเนี่ยก็คือ 6 บวก 15 21 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีความต้องการค่อนข้างที่จะเจาะจงอนาคตของประเทศไทยเนี่ยมันดีกว่านี้ได้และอนาคตของประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้ก็คือเมื่อมันเป็นประชาธิปไตยเต็มใบเมื่อมันมีพลเรือนอยู่เหนือทหาร เมื่อมันเกิดการกระจายอำนาจ เมื่อมันเกิดการทลายทุนผูกขาดนะครับอาชีพสิทธิในการทำงานอุตสาหกรรมใหม่ๆในประเทศนี้ไม่ต้องย้ายไปประเทศไหนครับ
ก้าวไกลวันนี้ก็มีการขึ้นรถแห่ปราศัยนะครับในการ จับเบอร์ผู้สมัครสสนะครับมีการ ขับรถนะครับ รถแห่นะครับก่อนหน้าที่จะมีการขึ้นรถแห่นั้นก็นั่งรถเมล์นะครับ EGV มาที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะ สมัครเลือกตั้งนะครับหลังจากที่ มีการขึ้นรถเมล์จับใบสลากต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นก็มาถึงเวลาของการขึ้นรถแห่นะครับขึ้นรถแห่ก็จากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอาคารรัฐสภาสามเสนพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็จบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับบังเอิญวันนี้ผมไปที่บ้านแม่ผมตอนเช้านะครับก็ผ่านไปจุดที่ก้าวไกลนะครับเคลื่อนรถผ่านพอดีนะครับก็เลยไปสังเกตการณ์นะครับแล้วก็ เจอทั้งคุณพิธานะครับเจอทั้งคุณณัชชาเจอทั้งคุณหมิวสลินพัฒน์หลายต่อหลายคนนะครับซึ่งก็ ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นแฟนคลับ Overview ด้วยนะครับก็เลยมีการตะโกนเขาก็ตะโกนทักทายเรามาผมก็โบกมือกลับไปนะครับเป็นความบังเอิญนะครับในช่วงที่ลงพื้นที่กันนะครับตอนนี้เราเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับ ขณะเดียวกันนะครับในความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลเองนะครับ เป็นเรื่องที่วันนี้พิธานั้นก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่า ทีมก้าวไกลตอนนี้พร้อมแล้วที่จะลงพื้นที่แข่งกับพรรคการเมืองต่างๆนะก็แนะนำตัวกับประชาชนนะครับผู้สื่อข่าวก็มีถามพิธาว่ามั่นใจในการเลือกตั้งครั้งนี้แค่ไหนนะครับพิธาก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ มั่นใจนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์การเลือกตั้งที่ พรรคก้าวไกลเองนั้นน่าจะเป็นแชมป์กทมนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็มีการลงพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ไปเดินนะครับนำผู้สมัครของก้าวไกลที่เชียงใหม่นะครับเพชรรัตน์ใหม่ชมพูเขต1เชียงใหม่นะครับ คุณธนาธรนะครับแล้วก็คุณเพชรรัตน์นั้นก็ประกาศความมั่นใจนะครับในการลงเลือกตั้งนะครับประกาศว่าจะแก้ปัญหาเร่งด่วนของเชียงใหม่อย่างฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับขณะเดียวกันก้าวไกลพื้นที่อื่นๆนะครับรังสิมันต์โรมนะครับเป็นแกนนำนะครับ ผู้สมัครก้าวไกลนะครับ10 เขตนครศรีธรรมราชนะครับแล้วประกาศนะครับรังสิมันต์โรมก่อนหน้านี้ไปที่พัทลุงบอกว่ารอบนี้ก้าวไกลมีโอกาสได้100ที่นั่งนะครับ ไปถึงนครศรีธรรมราชรังสิมันต์โรมก็ประกาศว่าครั้งนี้มีโอกาสชนะทุกเขตนะครับ ปักธงในนครศรีธรรมราชได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีการบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไปอำเภอคีรีรัตน์นิคมด้วยนะครับเพื่อจะดูปัญหาของการเกณฑ์ทหารนะครับดังนั้นคุณรังสิมันต์โรมหลายคนก็บอกเอ๊ะเป็น อยู่ดีๆไปโผล่นครศรีธรรมราชได้ยังไงรังสิมันต์โรมเขาเป็นคนภูเก็ตนะครับดังนั้นก็ต้องดูนะครับฝีมือรังสิมันต์โรมนะครับในการบริหารการเลือกตั้งครั้งนี้นครศรีธรรมราชก็เป็นพื้นที่ซึ่งมีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าก้าวไกลประเมินว่าพื้นที่มหาวิทยาลัยนั้นน่าจะทำให้ก้าวไกลได้คะแนนนะครับขณะเดียวกันพริษฐ์วัชรสินธุนะครับก็ไปนำการสมัครนะครับที่นนทบุรีนะครับส่วนขอนแก่นนั้นนำโดยพันนิกาวานิชภูเก็ตนำโดยกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับหลายจุดก็มีการแห่รอบเมืองนะครับขณะเดียวกันพรรคการเมืองอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ คุณประวิตรรัตติยพิรัตน์นะครับลูกของคุณยงยุทธติยพิรัตน์นะครับซึ่งก็ประกาศชัดเจนว่าเพื่อชาตินั้นเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยไม่เอาประยุทธ์อย่างแน่นอนนั้นก็นำทีมผู้สมัครนะครับเดินทางด้วยไรเดอร์ผู้ชูประเด็นการผลักดันพรบแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ประกาศว่าเพื่อประเทศไทยที่ดีได้ในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับนั่นคือความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อชาตินะครับความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองอื่นๆนะครับประชาธิปัตย์เองก็มีการ เปิดตัวนะครับมีการสมัครอย่างคึกคักนะครับคนสำคัญของพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณสุชัชวีนะครับไม่ว่าเป็นคุณมาดามเดียนั้นก็นำผู้สมัครของพรรคนะครับไปในจุดที่มีการรับสมัครเลือกตั้ง อย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวที่สร้างความฮือฮาหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับประชาธิปัตย์เองรอบนี้ก็ประกาศนะครับว่ามั่นใจที่จะชนะการเลือกตั้งกทมได้แล้วก็มั่นใจว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นจุดกลับมาของประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าจะประสบ ความสำเร็จหรือไม่อย่างไรและแค่ไหนนะครับในกรณีของความเคลื่อนไหวประชาธิปัตย์นะครับก็ มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่คล้ายๆกับพรรคการเมืองอื่นนะครับมีไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองด้วยวันนี้ศาลหลักเมืองเป็นจุดที่หลายพรรคการเมืองไปมากเป็นพิเศษนะครับประชาธิปัตย์นะครับไปเป็นพรรคแรกในเวลาเที่ยงนะครับมีคุณองค์อาจสุชัชวีแล้วก็วัฒนยาบุญนาคนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของอีกพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งเคยเป็นเจ้าสังเวียนกทมซึ่งต้องดูว่ารอบนี้จะกลับมา ทวงบัลลังก์ของตัวเองได้หรือไม่อย่างไรนะครับขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่คึกคักนะครับแต่แน่นอนว่าไม่คึกคักเท่าก้าวไกลนะครับไม่คึกคักเท่ากับประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าเป็นพรรคซึ่งยังไม่มีต้นทุนเก่าของสสในกทมเลยแต่รอบนี้คุณอนุทินก็ประกาศนะครับว่ามั่นใจว่าจะได้สสกทม อย่างแน่นอนนะครับในกรณีของ พรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะว่าได้ คนจากพลังประชารัฐนะครับหลายต่อหลายคนไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำทัพโดยคุณ บีพุทธิพงษ์นั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภูมิใจไทยได้สสในกรุงเทพด้วยก็ได้นะครับเช่นเดียวกับคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนะครับรอบที่แล้วอยู่เพื่อไทยรอบนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องจับตามองว่าจะทำให้ภูมิใจไทยได้สสกทม ด้วยหรือไม่นะครับ